ครับก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ คลิปนะครับนำเสนอพระเครื่องนะครับก็วันนี้มีก็ไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับก็มีได้สมเด็จมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ก็ผมไม่บอกนะว่าได้มาจากไหนนะครับก็ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าท่านแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่คอยติดตามกันนะครับก็ องค์แรกนะครับเป็น พระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอันนี้ก็ได้แบ่งมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะผมก็ดูเป็น พิมพ์ฐานแซมนะเนี่ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับได้แบ่งมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับองค์นี้ เปิดไว้ก็ นะครับตามราคาของพระสมเด็จละกันนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะเพราะนานๆทีผมก็เพิ่งจะได้เอาขึ้นมาโชว์นะเพราะว่าปกติผมจะมีแต่รูปหล่อซะส่วนใหญ่เลยนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเป็นพระสมเด็จเป็นหลักละกันแต่ก็มีแค่สององค์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น พิมพ์ใหญ่หรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับพิมพ์แบบนี้ ครับดูเนื้อสวยนะครับไม่ใช่ เนื้อแบบปูนปลาสเตอร์นะนี่เป็นเนื้อมวลสารนะครับเนี่ยนี่มวลสารดีเลย ผิวพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกว่า คราบ กุคราบอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่ไม่รู้นะไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในพระสมเด็จนะครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่สวยจริงผมไม่ขอเข้ามานะนี่สององค์นี้ถ้าไม่สวยจริงผมไม่ขอเข้ามาเลยนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในพระเครื่องผมก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับหรือจะแอดไลน์มาก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สอง หก เจ็ด สาม หก นะครับตามที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอต้นคลิปเลย อันนี้ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับที่เอามา เคยมาโชว์ไว้หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อเหมือนสองกระแสนะผมรู้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรไอ้เพราะว่าเขาจะมีแบบ เหมือนเป็นพวกนี้ผสมด้วยเหมือนเป็นการ แห้งเย็นอะไรไม่เท่ากันตามที่ว่าเขาเคย พูดกันนะครับเนี่ยเนื้อสองสารเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับในพระเครื่องนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นหนึ่งองค์นะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับติดงานที่หนึ่งงาน ที่จังหวัดชัยนาทผมจำไม่ได้ละว่างานอะไรนะครับจำผมผมลืมชื่องานนะเนื่องจากไปวันเดียวก็เลยไม่ค่อยได้ จำเลยครับอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะผมก็ดูเป็น พิมพ์นี้น่าจะเป็นห้าชายนะที่ผมดูนะครับแต่ท่านใดจะดูเป็นพิมพ์อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ดูนะครับจากรอยยิ้มท่านนะครับยิ้ม สวยนะครับนี่จีวรคมนะครับ นี่อยู่ในเป็นเลี่ยมแบบเงินนะครับสภาพใช้นะครับตามที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับ วันนี้ก็มีมาไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับผมก็มีนำเสนอมาแค่ไม่กี่องค์เองนะครับนี่นี่ก็เป็น หลวงพ่อเครื่องหลวงพ่อเงินนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะเป็น ได้ฟุกมาหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจองค์นี้เพราะว่าเขาอยู่ในเลี่ยมนะผมก็ ดูค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งนะครับองค์นี้ เดี๋ยวเปิดไฟส่องหน่อยนะครับ นี่ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบกล้องส่องให้ชม จีวรเขาแบบคมมากนะครับ นะองค์นี้อยู่ในอยู่ในแบบ โอ้โหไม่เห็นเลยต้องขออภัยนะครับ แบบนี้น่าจะชัดเจนมากกว่านี่นะครับ เนี่ยอยู่อยู่แบบในเลี่ยมแบบนี้นะโอ้โห ถึงแม้ว่าจะแบบส่องยากนะแต่ว่าดูจากริ้วจีวรดูคราบอะไรนี่โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นของหลุดเลยนะครับจากงานที่ได้มานะครับ พ่อเงินน่าจะเป็นพิมพ์นิยมมือน่าจะมือรองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันอีกที น่าจะเนี่ยน่าจะเป็นมือรอง ฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ก็จะมีเส้นสังวาลด้วยนะครับ ผิวเขาก็ แดงเข้มเลยนะครับก็จะพิเศษอุ้ยขออภัยนะครับจะพิเศษนี่มีก้นมีจานด้วยนะครับ นี่พิมพ์ขี้ตาผมไม่เคยเห็นอีกแล้วนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้น่าจะกี่ชายนะครับเนี่ยดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเสน่ห์ของพระหล่อโบราณนะครับก็จะไม่คมชัดเท่ากันทุกองค์นะครับอย่างว่าแหละ ก็เป็น เต่านะครับน่าจะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ศุขนะครับเต่าตัวนี้ เก่าๆเลยนะครับเต่าตัวนี้ มีจานด้วยนะครับของเก่า วันนี้ผมก็นำเสนอมีไม่เยอะไม่กี่องค์เองนะครับอันนี้ก็จาก คลิปที่แล้วนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับท่านใดอยากจะเอาไว้ใช้เลี่ยมห้อยก็ได้นะครับ สังเกตตัวห่วงนะครับห่วง ชัดเจนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญสองพันห้าร้อยนะผมไม่รู้ว่าเป็นเหรียญปีอะไร นะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าให้ส่องเร็วเกินไปนะครับผมก็ดูไม่เป็นหรอกนะหลวงปู่ทวดนะครับแต่ก็ พอได้แบ่ง มานะครับ พระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับทักมาได้เลยนะครับเปิดไว้ไม่แพง นะครับนี่ โอ้ย นี่ดูปลาเขากระดกแบบ นะสวยๆเลยแต่ผมไม่รู้เขาเรียกเป็นพิมพ์อะไรนะตัวองค์นี้ นี่ก็เป็น พระปิดตานะครับเป็นเนื้อไม่คลาสสิกเป็นพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับ เม็ดเล็กจิ๋วแต่ว่า พุทธคุณเขานี่ก็สุดยอดนะครับสายปิดตานะครับ เนื้อเมกสิทธิ์นะครับ รับประกันเนื้อเมกสิทธิ์เลย ต่อมาวันนี้ก็เป็นรูปหล่อนะครับ หลวง พ่อทบนะครับ รูปหล่อเก่าๆนะครับ ดูจากการแตกของเนื้อพระเขานะครับนี่เก่าแน่นอนนะครับนี่เส้น พระหล่อโบราณนะครับ ก้นอุด้วยนะครับ นี่จะเป็น พิมพ์เป็นองค์เล็กนะครับ เป็นน่าจะเป็นพิมพ์เล็กอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสังกัจจายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับเนี่ยผมดูเป็นเนื้อสำริด หนักมากตรงนี้นะครับ ไม่มีกิ่งนะครับตรงนี้ กระจาย ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในพระเครื่องของผมในคลิปนี้นะครับก็นี่ต้องขอฝากตัวนี่ผมพ่อเงินเลยนะครับคลิปนี้แล้วก็นี่เป็นพระสมเด็จสององค์นี้นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่ต้องการที่จะนิมนต์ไปก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ